ถึงบ่ายโมงไหมล่ะ
จะลางานไม่ได้
ไข่
ลางานมาเลย
ไข่เจียวพี่หนุ่มฟาริส
ไม่ยังวะ
จิ้มหลับเหรอ
ครับพี่ คนกินรอเพียบ ไข่ยังไม่สุกเลย
แต่มันมากเลยเข้าไป
เชฟ พี่หนุ่มนี่เหมือนเชฟจริง
กลิ่นไหม้มาแล้วครับ
โอ้รีบพลิกรีบกลับใหญ่เลย
เฮ้ยแม่งหกแล้ว
มันกระเด็น
มันใกล้กันโดนนี่โดนไอ้นี่
หม้อ
น้ำมันกระเด็นมาไว้นี่
นี่เวลาตักขึ้นน่ะนี่มันคือน้ำมันหรือน้ำทูน่า
น้ำทูน่าด้วย น้ำมะเขือด้วยออกหมดเลยเธอ
ถ้ามันเสด็จก่อนนะ
ไม่ต้องสนิท
ไหนไอ้สปีดเธอนะฉันไม่เห็นมาสปีด
เขากินข้าวแป๊บนึง
เขาโทรมาบอกแล้วเหรอ
บอกไม่รีบหรอกมาเราไม่นอนกันหรอก
ข้าวอีกเนี่ย
กินข้าวตรงไหนไม่รู้เขาว่าตรงนี้เขาบอก เดี๋ยวเขาจะซื้อกับแก้มมาให้ด้วยเขาบอก
กินเหล้าด้วยเหรอ
เป็นผู้ชาย
พี่ยังไม่ได้เอาเต็นท์มาเลยมารีบมาของเต็มท้ายรถไงไม่อยาก เลยมาทำลายก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมืดกลับ
พี่กบมาปะมากับใครพี่
เดี๋ยวเช้าวันพี่กลับไปรอบ
ไป นั้นไม่ควร
เขามากี่คนในสปีดนั่นน่ะ
หกเก้าคน
แล้วให้เขากี่
อ๋อ ใกล้บ้านพี่เอกนี่หว่า
ห้องห้องแล้ว
ห้องเดียว ให้เขาไปนอนอยู่ด้วยกันเอา เพราะห้องนอนได้6 คนนะ
เออแล้วจบห้องเดียว
ให้เขาห้องเดียว แล้วแต่เขาจะไปนอนกัน
หอมแล้วหอมแล้วพี่หนุ่ม ไข่เจียวทูน่า
โดยกุ๊กมือหนึ่ง รุ่นน้ำหนาย
มองไม่เห็นหน้าเลย
บ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว
ใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้ว
เอาสปอตไลท์ไหนมาวะเนี่ย
นี่ไงพี่เอกเอามา
เอาบางขับไปจูด
ได้แล้วจริงอ่ะ ไม่กว่านี้ก็ไม่ดี
มันเสด็จน้ำมันด้วย
จานอ่ะใส่กระดาษเหรอพี่
แต่กระดาษมันดูดน้ำมันอยู่แล้วเธอ เราเคยเรียนมาในหลักการโหราศาสตร์
เอาน้ำ
พี่เรียนมาจริงเหรอ
เรียนมาจริง
พี่ทำอาหารเนี่ยนะ
เรียนในเน็ต
อ๋อ
สงสัยต้องเอาตูอาจารย์ซ้อนค่ะ
เท่าไหร่นะ
ทะลุใช่ไหม
150ก็500
โอ้โห ตอนทอดก็สวยดูวางเนี่ยหมดเลย
ยิ้มหน่อย
ยิ้มไม่ยิ้มไม่สนแล้วถ่ายไข่
ไข่
อย่าเอาน้ำ
ไข่พี่หนุ่ม มาดูกันนะคะไข่พี่หนุ่มอร่อยหรือเปล่า
อันนี้จะเล็กหน่อยเพราะว่ามันเป็นเนื้อเยอะ
พี่แต่ฉายนิดนึง
ผมชี้ทางให้สว่างหน่อย
อร่อยมาก